ว่าคอนเฟิร์มเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเบอร์ 9 คนใหม่แห่งถิ่นแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลไม่ใช่ใครที่ไหนครับนี่ไงครับดาร์วินนูนเญซนะครับผมโอ้โหเปลี่ยนมาใส่เสื้อหมายเลข 9 แล้วนะครับถือว่าเป็นไปตามเสียงเรียกร้องเมื่อดาร์วินนูนเญซครับกองหน้าค่าตัวสถิติสโมสรลิเวอร์พูลเปลี่ยนมาใช้หมายเลข 9 ในฤดูกาลหน้านะครับเราต้องบอกว่าดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยคนนี้นะสวมเสื้อหมายเลข 27 ลงสนามให้ลิเวอร์พูลตั้งแต่ย้ายมาจากเบนฟิก้าค่าตัวรวม add-on ตอนนั้นประมาณ 85 ล้านปอนด์ครับยิงไป 15 ประตูจาก 42 เกมรวมทุกรายการที่ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้วล่าสุดไม่ต้องรอช้าลิเวอร์พูลแถลงการว่าดาร์วินนูนเญซครับจะสวมเสื้อหมายเลข 9 ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า 2023-2024 แล้วกองหน้าคนนี้เลือกเบอร์ที่ว่างลงหลังจากบ๊อบบี้ฟิมิโน่ครับจากไปเนื่องจากหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมา แฟนๆที่ซื้อเสื้อทีมเหย้าแล้วก็ทีมเยือนในฤดูกาล 2023-2024 ของลิเวอร์พูลที่พิมพ์ชื่อดาร์วินนูนเญซแล้วก็เบอร์ 27 สามารถนำมาแลกคืนเพื่อเป็นเสื้อดาร์วิน 9 นะครับจากนูนเญซได้เลยแถมการแลกเปลี่ยนเสื้อเนี่ยจะใช้เฉพาะเสื้อทีมเหย้าแล้วก็ทีมเยือนในปี 2023 ถึง 2024 นะครับหรือว่าฤดูกาลหน้าที่ซื้อจากทางร้านค้าทางการของลิเวอร์พูลผ่านทางร้านค้าออนไลน์หรือว่า App Store นะครับแล้วเสื้อดาร์วินนูนเญซหมายเลข 27 ที่ถูกนำมาแลกเปลี่ยนสโมสรจะนำไปเก็บไว้และบริจาคเข้าสู่มูลนิธิของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่เปลี่ยนแล้วนะครับดาร์วินนูนเญซคอนเฟิร์มครับใส่เสื้อหมายเลข 9 ให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าแทนที่ของโรเบโตฟิมิโนที่อำลาสโมสรไปนะครับ จะเป็นยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าเบอร์นี้เป็นของตำนานหลายๆคนของลิเวอร์พูลเลยนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม